พ่อฉันไม่เห็น คนทั้งโลกก็ไม่มีวันได้เห็น เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่น่าจะทำให้ทุกคนเนี่ย เข้าใจแล้วก็คุ้นกันดี นะคือวอลต์ดิสนีย์ วอลต์ดิสนีย์เนี่ยเป็นคนที่เขียนการ์ตูน รู้จักมิกกี้เมาส์ไหม น่าจะรู้จักกัน นะวอลต์ดิสนีย์เป็นคนที่เขียนการ์ตูน แล้วเขา อยากจะสร้าง ดิสนีย์แลนด์ขึ้นมา เขาอยากจะสร้างสวนสนุกให้เด็กๆได้มาวิ่งเล่น และเขาได้ออกแบบดิสนีย์แลนด์ ออกแบบทุกสิ่งทุกอย่าง เสร็จสรรพแล้วอำนวยการสร้าง นะ แล้วตอนที่อยู่ในช่วงกำลังสร้างนั้น นะ วอลต์ดิสนีย์ก็ได้เสียชีวิตไป ก่อนที่จะสร้างเสร็จ นะในวันที่สร้างเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อย นะเปิดทำการนะนักข่าวก็มาเต็มแล้วก็มาถ่ายมาทำ พี อาร์ เยอะแยะมากมาย นักข่าวก็ยืนอยู่ลูกอยู่ข้างๆลูก อยู่ๆนักข่าวก็พูดโพ่งขึ้นมาว่า น่าเสียดาย ที่คุณวอลต์ดิสนีย์เนี่ยไม่ได้อยู่เห็น มันสวยงามเหลือเกิน ลูกหันไปตวาดนักข่าว คุณพูดบ้าอะไรเนี่ย คุณพูดอะไรพล่อยๆเนี่ย ถ้าพ่อฉันไม่เห็น คนทั้งโลกก็ไม่มีวันได้เห็น เพราะว่ามันอยู่ในหัวของวอลต์ดิสนีย์แล้วถ้ามันไม่อยู่ในหัวเขามันจะสร้างขึ้นมาได้ยังไง เข้าใจยัง นี่เป็นเหตุผลก็คือคุณต้องมีภาพที่อยู่ในหัวบ้านหลังเท่าไหร่ชัดเจนไหมรถกี่คันเงินเข้าบัญชีเดือนเท่าไหร่เงินเก็บเท่าไหร่ คุณเห็นคนในองค์กรกี่คนคนติดตามเฟซเท่าไหร่มีทีมขายกี่คนสร้างมันขึ้นมา มีภาพที่มันชัดเจนอยู่ในหัว แล้วส่งต่อไปถึงจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกจะบันดลทุกสิ่งทุกอย่างมาคุณต้องนึกถึงภาพนั้นทุกวันซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในสิ่งที่คุณคิดถึงทุกๆวันทุกๆวันทุกๆวัน จิตใต้สำนึกจะดึงทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา ให้คุณ ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ โอเค เพราะฉะนั้นมันต้องมีภาพ อยู่ในหัวที่มันชัดเจนมากๆและถ้าอยากชัดเจนมากเขียนมันออกมาร่างมันออกมา เดือนเท่าไหร่ บ้านหลังเท่าไหร่มีกี่หลังให้แม่เดือนเท่าไหร่รถซุปเปอร์คาร์กี่คัน มีทีมงานกี่คนมีเงินเข้าบัญชีวันละเท่าไหร่ นึกถึงมันทุกๆวันทุกวันซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก คุณต้องนึกถึงมันเป็นเวลาหนึ่งวันสองวันหนึ่งปีสองปีสามปี แล้ว มันจะเกิดขึ้น เหมือนที่ผมจินตนาการนะผมอยากมีแอปพลิเคชันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียในอาเซียนนี้ กูอยากเป็นแอปที่มี user ที่เยอะที่สุดในอาเซียนนี้จะทำยังไงกูไม่รู้ แต่กูต้องทำให้มันเกิดขึ้น กูไม่รู้จะวิธีที่อะไรก็แล้วตามแหละ แต่แม่งจะต้องเกิดขึ้นแม่งจะต้องมีหนึ่งร้อยล้านสองร้อยล้านสามร้อยล้าน user ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกกลยุทธ์อะ แต่กูต้องการ คุณเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า คุณต้องการมันจริงๆหรือเปล่า หรือมีแค่คำพูด ชัดเจนแค่ไหน ภาพในหัวชัดเจนหรือเปล่า ถ้ามันชัดเจน ไม่ว่าใครจะเชื่อคุณหรือไม่เชื่อคุณช่างแม่ง